เตียงผู้ป่วยมือหมุน 2 ไกราวปีกนกนะคะ มาพร้อมกับระบบควบคุมการปรับระดับด้วยมือหมุน สามารถปรับระดับเอนหลังขึ้นและลงได้ตั้งแต่ 0-75 องศา และปรับระดับเข่าขึ้นและลงได้ตั้งแต่ 0-45 องศาค่ะ โครงสร้างของเตียงทำมาจากเหล็กเคลือบอะไหล่หัวท้ายเตียง และราวกันตกนะคะทำมาจากวัสดุพลาสติก ABS ซึ่งทำความสะอาดง่ายและถอดออกได้ค่ะ
มา
พร้อมกับกันชนทั้ง 4 มุมของเตียง
ล้อ
ทำมาจากวัสดุ TPE ขนาด 5 นิ้ว ซึ่งมีความทนทานและไร้เสียง มาพร้อมกับระบบบล็อกทั้ง 4 ล้อค่ะโดยเตียงรุ่นนี้นะคะ
โดย
จะมีคุณสมบัติเด่นอยู่ที่ราวกันตกค่ะ ซึ่งจะเป็นการปรับขึ้นและลงโช้คทีเดียวทั้งหมดนั่นเอง คล้ายกับปีกนกนะคะ และยังมีองศาบอกระดับอีกด้วยทำให้สะดวกต่อการใช้งานทั้งในเรื่องของการขึ้นลงเตียงของผู้ป่วย และการดูแลจากผู้ดูแลค่ะ และเตียงรุ่นนี้นะคะ มีที่วางของในตัว สามารถจัดสรรพื้นที่เพิ่มพื้นที่จัดเก็บให้มีระเบียบมากขึ้น วิธีการใช้งานเพียงดึงมือหมุนที่อยู่ตำแหน่งปลายเตียงออก และหมุนไปตามเข็มนาฬิกา เตียงก็จะค่อยๆ ปรับขึ้น หากต้องการปรับลงให้หมุนทวนเข็มนาฬิกา หากไม่ใช้งานแล้วให้พับเก็บตามเดิมค่ะ ในราคาสุดพิเศษ 12,000 บาท พร้อมรับประกันสินค้านาน 1 ปี แล้วมาช็อปกับ Bcosmo กันเยอะๆนะคะ